เฮ้ย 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 ไอ้หาง หางอย่าไปทำมันอย่าไปทำมัน หาง กูขอร้องแหละ
ไม่เข็ด
ก็สวัสดีครับผมก็สวัสดีพี่ FC ลุงป้าน้าอากันทุกๆคนทุกท่านกันเลยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mr. frank นะ ก็หลังจากที่ผมเนี่ยได้หายไปประมาณ2วัน3วันที่ไม่ได้ลงคลิปเลยนะก็มีพี่ FC หลายๆท่านเนี่ย ทักเข้ามาด้วยแล้วก็โทรเข้ามาด้วยนะครับผมเนื่องจากว่าไม่กี่วันนี้ผมเองก็พาน้องๆเนี่ยไปเตะบอลที่สุพรรณบุรีนะก็เลยไม่ได้ถ่ายคลิปอะไรเลยนะครับ แล้วก็อีกไม่กี่วันเนี่ยคือ ผมกลับมาถึงนะผมได้ยินว่ามีคนเล่าให้ผมฟังว่าตอนนี้เนี่ยเหมือนว่าตาลุงแกเนี่ยจะเริ่มทำพิธีกรรมแล้วนะครับ นะผมได้ข่าวแบบนี้นะครับมีคนมาย่องๆแอบๆดูให้ผมนะก็เป็นเขาเรียกว่าอะไรนะก็เป็นตาลุงที่เขาตัดไม้อยู่คนหนึ่งอ่ะเขาก็ไปบอกให้ผมฟังว่าตาลุงเขากำลังทำพิธีอะไรสักอย่างหนึ่งก็พี่ๆนะช่วงนี้ก็ ผมเองก็รู้สึกว่า ผมทำรายการถ่ายวิดีโอเนี่ยของผมเนี่ยเกือบจะ3 ปีนะค่อนข้างที่เริ่มที่แบบ จะเต็มตัวหรือว่าค่อนข้างที่ตอนนี้เริ่มที่จะอิ่มตัวไปแล้วนะพี่ๆ ผมไม่แน่ใจว่าอนาคตข้างหน้าเนี่ยผมอาจจะถ่ายต่ออีกหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะพี่ๆอาจจะไม่มีช่อง Mr. frank ก็ได้นะครับเพราะว่าต่อไปนะพี่ๆนะรู้สึกว่า ลงอะไรไปก็ช่วงนี้ก็คนไม่ค่อยดูกันแล้วหรือว่าคนเขาจะเริ่มอิ่มตัวกันแล้วหรือว่าเป็นวิดีโอซ้ำๆที่ผมมาถ่ายซ้ำๆซักๆหรือเปล่าก็ไม่รู้แต่ว่าพี่ๆเนี่ยเรียกร้องกันเข้ามาเยอะมากๆเลยนะพี่ๆนะโอเคไงวันนี้ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าข้ามโฆษณากันเลยนะพี่ๆนะแล้วก็ช่วยกันแบบดูคลิป ผมหน่อยนะพี่เผื่อที่ผมจะมีกำลังใจในการตัดสินใจภายในไม่กี่เดือนข้างหน้านี้นะครับว่าผมจะเอาไงต่อตรงกับตรงนี้นะ โอเคนะพี่ๆนะยังไงก็ฝากกันด้วยนะครับก็วันนี้ผมเองก็ต้องแวะมาให้ได้นะ ไม่ได้ก็อยู่ไม่ได้จริงๆเพราะว่า ผมรู้สึกว่าตาลุงแกจะทำพิธีเนี่ยน่าจะเป็นพิธีใหญ่ ตรงกับวันพระวันนี้นะพี่ๆ เดี๋ยว ผมเองก็เลยต้องมาไม่อยากให้หญิงเพชรมาเสี่ยงผมก็เลยมาด้วยตัวคนเดียวนะยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าข้ามโฆษณานะครับถือว่าเป็นการ support นะพี่ถ้าพร้อมแล้วผมจะออกเดินทางกันต่อเลยนะครับผม โอเคนะพี่ๆค่อนข้างที่จะไม่ได้มาหาตาลุงเนี่ยเป็นอาทิตย์แล้วนะเป็นอาทิตย์จริงๆนะพี่ๆเพราะว่าตอนที่เรามาเนี่ยคือ พวก พืชผลผลไม้นี่ยังไม่ขึ้นเต็มขนาดนี้นะตอนนี้เนี่ยคือแบบขึ้นเต็มเอี่ยมแล้วนะฮะ มองแทบอะไรไม่ชัดตอนที่เรามานี่ถั่วนี่คือแบบ ยังไม่ขึ้นเยอะขนาดนี้นะพี่ๆนะ ยังไม่ขึ้นเยอะขนาดนี้เลยนะครับ นี่แล้วก็พริกเนี่ยยังไม่ขนาดนี้เลยนะแล้วก็พริกส่วนหนึ่งของตรงนี้เนี่ยมีการเด็ดไปแล้วนะครับเห็นปะจำได้ปะตัวเนี้ย เฮ้ย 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 เฮ้ยไอ้หาง
เดี๋ยวมา
ไอ้หางกูเอง
มาดูนี่ ดู
เฮ้ยหางเฮ้ย ไอ้หางเฮ้ยหาง หางใจเย็นหาง หางพอทุกคนนะ ผมถ่ายความรุนแรงให้ดูไม่ได้นะครับ ไอ้หาง มึงมีอาการแบบนี้กูไม่กล้าเข้าไปหามึงว่ะ
มันเอาเรื่องนี้พวกกูไปคุยกันมันไปบอกตาลุงไง
อะไรนะ
มันเอาเรื่องที่พวกกูไปคุยกันมันไปบอกตาลุง
อ๋อ
ไอ้ห่านี่มันเรียกไม่เชื่อง
มันเอาเรื่องที่เราคุยกันไปบอกตาลุง
คืนนั้นไง
อ้าว แล้วทำไมมันทำแบบนี้หาง
กูก็ไม่รู้มันคิดอะไรมัน
มันสัญญาพวกกูแล้วนี่ว่ามันจะไม่ทำแบบนี้นี่ นั่นแหละเต้เพื่อนเนี่ยมันเหรอฮะ
ไม่บอกมึงหรอก
ฮะ
มันไม่บอกมึงหรอก
นั่นแหละเต้เพื่อนเนี่ยมันแหละนั่นแหละโจ้ทอดรีบบูดนในเพลง ฮะ
เฮ้ย
นั่นแหละเต้เพื่อนเนี่ยมันแหละ
มึงขึ้นมา
อ๋อมึง ไอ้หางมึงมัดไว้เลยเหรอ
ขึ้นมา
พี่ๆนะ ไอ้หางมันมัดแขน <laughs> มัดขาไว้เลยนะ ดูดิ
เฮ้ย
ทำอย่างเยี่ยงทาสเลยอะ ไอ้หาง
ดูนะ
เฮ้ยหางมึงกดมันขนาดนี้เลยเหรอ
กูโดนตาลุงเล่นงานมึงไม่รู้หรอก
อ๋อ ตาลุงเขาเล่นงานมึงใช่ไหม
เออ
มึงก็เลยโกรธ
เอามือนี่เอามือมา
โหพี่ๆไม่น่าเชื่อนะว่า ไอ้ปอบตัวนี้เนี่ยมันจะไม่เชื่องเลยนะครับ
เฮ้ย บอกแล้วว่า เอาเรื่องตาลุงไม่บอกกู
ไอ้หางแล้วมึงเป็นอะไรมากหรือเปล่า
กูโดนตาลุงเล่นงานไง มึงนะ หยุดนะ ตีไม่ได้นะมึงเนี่ยอะ
นี่แหละมันก็สมควรนะ
ไป
หางอย่าไปทำมันอย่าไปทำมัน
ไป
หาง กูขอร้องแหละ
มึงยังไม่เข็ดกูนะ
หางพอหาง
นี่ไง เดียว
ผมก็ช่วยอะไรปอบตัวนี้ไม่ได้หรอกนะครับเพราะว่าผมไม่รู้ว่าเป็นมายังไงไอ้ห่างมันก็น่าจะโดนตาลุงเขาเล่นอ่ะ
กูต้องตะลุงเล่นงานหนักกว่านี้
อ๋อ
เดี๋ยววันนี้มึงมา
วันนี้ตาลุงเขาจะทำพิธีใช่ไหม
เออ
โอ้กูว่าแล้ว แล้วตาลุงเขาไปไหนเนี่ย
มันเอาไปหาของมันนั่นแหละ
อ๋อเพื่อที่จะมาทำพิธีคืนนี้
เออ ไอ้ปอบหานี่ แม่งเลี้ยงไม่เชื่องจริง ต้องจัดการมันอย่างนี้แหละ
มึงมัดมือมัดขามันเลยเหรอ มึงไม่ให้กินข้าวกินน้ำมันเลยดิ
กูมัดมันตั้งแต่เช้ากูเครียดมันตั้งแต่เช้าแล้ว
ตาลุงไม่อยู่ใช่ไหม
เออ
พี่ๆนะผมก็ช่วยอะไรมันไม่ได้หรอกนะครับ ในเมื่อมันทรยศต่อห่างเอง นะครับ
ว่าแต่มึงมาวันนี้มึงจะไปดูวิธีมันเหรอ
แสดงว่าคืนนี้ตาลุงจะทำพิธี
เฮ้ยมันทำพิธีใหญ่นั่นแหละ
แสดงว่าวันนี้มึงก็น่าจะรู้ว่าวันอะไร
เฮ้ยมันก็รู้อยู่ว่ามันเป็นวันพระ
ใช่วันนี้เป็นวันพระตาลุงแกจะทำพิธี
อย่างนี้แหละวันนี้มึงมา กูจะมึงดูอะไรสักอย่างหนึ่ง
ไอหางกูคงอยู่ถึงมืดไม่ได้หรอก
มึงไม่ต้องดูหรอกมันจะอันตรายกับมึง
ใช่
เธอไอ้ปอบเนี่ยเดี๋ยวกูเคลียร์เอง
ไอปอบตัวนี้กูก็ช่วยอะไรมันไม่ได้หรอก
มึงเอาเรื่องทุกอย่าง ที่พวกกูคุยมึง ไปบอกมันหมดเลย แล้วกูก็โดนตะลุงเล่นงาน
ตาลุงเขาทำมึงยังไงอ่ะ
เขาทำให้กูปวดแสบปวดร้อนปวดหัวอะไรไปหมดทั้งวันทั้งคืน
กูว่าแล้ว เหมือนมึงจะอ้วกออกมาด้วยสินะเป็นสีแดงๆเนี่ยเต็มไปหมดเลย
เออ
มึงคงเจ็บมากอะไอ้หาง แม่งไอ้ปอบตัวนี้ก็เลี้ยงไม่เชื่องจริง เนี่ยก่อนหน้านี้กูก็เคยให้อาหารมัน
ไปหามันละ หาไม่เถอะ ว่ามันจะช่วยมึง
กูก็ว่ามึงทำอะไรวะ
ถือมา ถือมา
เฮ้ยมึงเอาน้ำราดมาเลยเหรอ รุนแรงไปเปล่า เฮ้ยหางใจเย็นหาง ไอ้หาง หางใจเย็น ไอ้หางกูเองก็เริ่มกลัวมึงแล้วว่ะ
ปากแน่
เฮ้ยหางไม่เอาหางไม่เอามีดสิ
มึงไปบอกไหม
หาง มึงถือของมีคมกูก็กลัวนะเว้ย
มึงไม่ต้องกลัวหรอกกูไม่ทำอะไรมึงหรอก
กูกลัวว่ามึงจะคลั่งอ่ะดิ กูก็ช่วยอะไรมันไม่ได้หรอก
มา
แล้วมึงสื่อสารกับมันรู้เรื่องเหรอวะหาง
ไม่รู้หรอกกูทำอย่างนี้แหละ กูไม่มีวันข้างหรอก อาบได้ยังเห็น แต่ไอ้ปอบนี่มันเกินไป
เดี๋ยวผมจะเดินเข้าไปคุยกับมันนะ เฮ้ย เฮ้ย บ้านแล้วในบ้านเล็บได้เพื่อนเนี่ยฮะ กูชื่อชื่อหนอ กูชื่อ ถ้าไม่รีบปรุงนี่
มึงไม่ต้องมาสงสารมัน
กูไม่ได้สงสาร
ปอบตัวนี้มันเลี้ยงไม่เชื่อง
มันระบมหมดเลยเนี่ยมึงเล่นมันเนี่ย ผิวหนังมันมึงเคี้ยนหมดเลยเหรอ เอ้ย ทุกคนนะ ไอ้ปอบตัวนี้มันก็น่าสงสารนะแต่แม่งทำตัวแม่ง ให้ไอ้ห่างมันโดนเล่นอ่ะ ไอ้ห่างเองก็น่าจะเจ็บภายในอ่ะ เนมานี่อาจารย์ชาติเองที่บ้า
มันแค่เจ็บภายนอกกูเจ็บภายใน
ดออาจารย์กับมันในโดนในเล็บได้พึ่งมือล่ะ อ๋อ
มันพูดว่าอะไรวะ
มันบอกว่าตาลุงเขาถาม กับมันอะว่าวันนั้นอะกูมาทำไมถ้าไม่บอก ตาลุงเขาจะเล่นงานมันหนัก มันก็เลยต้องยอมพูดความจริงไงหางแล้วมึงไม่อยู่หรอวันนั้นอะ
กูไม่อยู่
มันเองก็ต้องยอมบอกอะไม่งั้นมันก็เจ็บตัวแบบมึงอะ
มันแค่เจ็บภายนอกแต่กูว่าเจ็บภายใน นอกจากมันไม่ได้กินข้าวแค่3 วันแค่นั้นแหละ
มันไม่ได้กินข้าวเลยเหรอเนี่ย
โดนกูค้างมานานเลยแหละ
แสดงว่าตาลุงแกไม่อยู่ดิ
ไม่อยู่คืนนี้แหละมันกลับมาแน่ มันกำลังออกไปหาพิธีมันอยู่
อ๋อมันกำลังออกไปหาของที่จะทำพิธี
ไปชวนพวกลูกศิษย์ลูกอะไรมันมางานนี่แหละ
อ๋อมันจะเอาลูกศิษย์ลูกหามันมาด้วย
กูบอกว่า มันจะแก้แค้นหญิงเพชรให้นัก คนในครอบครัวที่เกี่ยวข้อง
กูไม่กลัวหรอกถ้าตอนเนี้ย ตาลุงแกเดี๋ยวกูต้องคุยกับเขากูต้องเจอเขาให้ได้ตาลุงอ่ะ วันนั้นแกก็ยอมคุยกับท่านฤาษีแล้วไม่ใช่เหรอวะ
กูก็บอกมึงไปแล้ว
ตาลุงนี่ไว้ใจไม่ได้จริง ไอ้หาง แล้วทำไมกูได้ยินเสียงแบบสารพัดเสียงแล้วเหมือนมีเด็กเด็กเต็มไปหมดเลยวะ วันนี้มันวันพระด้วยนะ มันมีเสียงเด็กมีเสียงอะไรเยอะแยะไปหมดเลยอ่ะ
มันก็เป็นเสียงตามปกตินั่นแหละ
กูก็ช่วยอะไรมึงไม่ได้เลยปอบ พี่ๆนะ เหมือนว่าตอนนี้ผมจะได้ยินเสียงแบบเสียงเด็กเสียงอะไรคือเต็มไปหมดเลยนะ
ลุกขึ้นมานั่งนี่ ลุกขึ้นมา
เฮ้ยหางมึงเอาของมีคมเลยเหรอวะ แต่ก็ยังว่านะแบบไอ้หางบอกอ่ะพี่ๆนะ ไอ้ปอบตัวนี้มันก็เลี้ยงไม่เชื่องจริงๆอ่ะ มันก็ถูกเคี่ยนนะมันก็ไม่จำนะ ไม่รู้ว่าตาลุงแกเตรียมพิธีอะไรบ้างอ่ะกูไม่รู้เลยอ่ะ ไอ้ห่างแล้วเขาจะทำพิธีที่ไหนมึงพอรู้ไหม
กูไม่รู้หรอก
แล้วมึงถามมันดิมันรู้ไหม เฮ้ย เนี่ยสิญญาก็เพื่อนนี่ก็เหมือนได้ตัวเพื่อนเนี่ย ฮะ สิญญาปะ ไอ้หางมันบอกมันเองมันก็ไม่รู้นี่ มันบอกมันเองมันก็ไม่รู้อ่ะทำไงอ่ะ
มันก็รู้เอง
จริงไหมที่มันบอกมันไม่รู้อ่ะ
บอกมา บอกมา มึงรู้ มึงโกหกกู
แสดงว่ามันน่าจะกลัวตาลุงมากกว่ากลัวมึงไอ้หาง
มันไม่บอกกูหรอก
มึงทำมันไปก็เท่านั้นอ่ะมึงทำมันไป เดี๋ยวเรือนร่างมันเจ็บมึงก็เจ็บตัวอีก กูอยากจะหาคนมาช่วยมึงให้ไวที่สุดจริงๆไอ้หางเอ้ย แต่ตอนเนี้ยสถานการณ์อ่ะ มันค่อนข้างที่จะยากลำบาก ที่จะตามหาคนมาช่วยมึงแล้วก็ตาลุงเขาเองยิ่งนับวันก็ เขาเองก็เริ่มระวังตัวเขามากที่สุดละ
วันนี้มันไม่ค่อยอยู่บ้านหรอก มันแอบ
ใช่ช่วงนี้ตาลุงแกไม่อยู่บ้านด้วยแอบ มีคนมาวนเวียนเยอะเลยมึงรู้ป่ะที่เนี่ย
กูเห็นประจำแหละมันแค่ไม่พูด มาหาใครบ้างต่อใคร บางทีก็มาหาตาลุงก็ไม่เจอ กูก็ไม่ออกไปตัวเห็นหรอก
และไอ้ปอบตัวเนี้ยมันได้ออกไปบ้างเปล่า
มันจะออกไปไหน มันก็ต้องอยู่แถวนี้แหละ มันก็โดนต้องคำสาปเหมือนกัน
อ๋อตอนนี้มันก็โดนตาลุงเล่นเหมือนกัน โอ้
แต่กูไม่รู้ว่ากูจะช่วยมันไงดี
มึงก็ช่วยมันไม่ได้กูเองยังช่วยมึงไม่ได้เลย เพราะกูไม่รู้หรอกว่าตาลุงจะทำพิธีเมื่อไหร่ และตอนนี้แปลกประหลาดมากกูขอเดินไปดูข้างหลังหน่อยได้ไหมวะ กูได้ยินเหมือนเสียงเด็กเนี่ยเต็มไปหมดเลยอ่ะ พี่ๆนะสถานการณ์มันแปลกๆมากเลยนะ ผมได้ยินเสียงเด็กๆเนี่ยเต็มไปหมดเลยอ่ะ คุยกันให้ลั่นป่าไปหมดเนี่ย แล้วผมไม่เจอเลยนะ เดี๋ยวผมจะลองเงียบแล้วก็พี่ๆลองฟังดูนะ เหมือนเสียงเด็กๆเนี่ยเต็มไปหมดเลย เห็นปะ ยิ่งผมเดินมาใกล้ขึ้น ยิ่งมีเสียงเด็ก
คืนนี้กูต้องได้กินเนื้อไอ้นี่นะ ไอ้ป๊อบ
ไอ้หางมึงไม่ต้องทำมันแล้วมึงทำมันมันก็ไม่มีประโยชน์แล้วว่ะ
มึงคืนนี้กูจะได้กินเนื้อคน
อะไรนะมึงบอกว่าคืนนี้มึงจะได้กินเนื้อคนเหรอ เนื้อใครวะ
คนที่อยู่บนบ้านกูนี่แหละ
คืนนี้มึงจะกินเนื้อปอบเลยเหรอ ไอ้ห่างเองมันก็เริ่มหิวเริ่มคลั่งเหมือนกันนะ บอกมันจะกินเนื้อปอบนะพี่ ไอ้หางมึงจะทำขนาดนี้เลยเหรอวะ เฮ้ยไอ้หาง ภาพนี้กูถ่ายมึงไม่ได้ว่ะ มึงอย่าเล่นของมีคมได้ไหมวะ หางไม่เอาหาง ผมเองก็เริ่มกลัวมันเหมือนกันนะ มันกลัวมึงจนตัวสั่นหมดแล้ว
มึงเอามีดมาละ ไม่กลัวมึงหรอกกูมี
เฮ้ยหาง กูถ่ายลงไม่ได้หาง
มีดเลยวะ เฮ้ย
ไอ้หางทิ้งไปกูว่ามันอันตรายว่ะ
อย่าซื้อมีดไป ไอ้มีดตัวนี้มันเป็นมีดอาคมขอให้หมอ ไปซะ
มันเป็นมีดอาคมเหรอ นายกูขอดูได้ไหม แล้วมันถือทำไมอ่ะ เรียกมาดิ
แต่ลูกมึงเอามา อย่าลืมมามั้ง
เฮ้ยพี่ มีดแบบนี้ผมไม่เคยเจอเลยนะ มันแปลกๆมาก แล้วดูด้ามจับดิ มันต้องเป็นมีดสมัยไหนอ่ะ เนี่ย ผมไม่เคยเจอเลยนะครับแปลกๆ มันหักหรือเปล่าไว้ห่างเนี่ย
มันหัก อาคมมันเลยเสียม
เขาไม่ได้เอาไปด้วยเหรอ
ไม่เอาไปแล้ว ไอ้มีดตัวนั้นมันเอาไว้ปราบเชื้อปีศาจ คือมันเป็นลูกศิษย์มันไง เอาไปเถอะ
กูไม่ต้องการหรอกมีดพวกนี้ มันไม่มีประโยชน์สำหรับกู น่ากลัวนะ นี่แหละไอ้ปอบตัวเนี้ยมันเลี้ยงไม่เชื่องนะพี่นะ ที่มันโดนไอ้หังเล่นงานเพราะว่ามันทำตัวมันเองอีกอย่างมันก็ยอมพูดว่าถ้ามันไม่บอก มันก็โดนตาลุงเล่น ผมก็ไม่รู้จะช่วยพวกมันยังไงนะ ผมก็เต็มที่ของผมละ
มึงยังไม่ต้องมาช่วยมันหรอกไอ้บอลตัวเนี้ยมึงช่วยกูดีกว่า อยู่ไปก็ไร้ประโยชน์ไร้โลก
อยู่ไปก็ไร้ประโยชน์ไร้โลก มึงนี่ไม่มีค่าสำหรับไอ้ห่างเลยนะเนื้อเนื้อเต้ามุนโยกีบ้าน่ะ อาจารย์แต่ใจนะบ้าน่ะ บุญยะ ฮะ ไอ้หาง
พูดอะไรวะ
มันก็บอกมึงเองก็ไม่มีค่าสำหรับมันเหมือนกันอะ
เดี๋ยวคืนนี้มึงเจอกู
กูไม่รู้หรอกคืนนี้ยังไง
แต่กูว่าไอ้ตาลุง มันต้องไปหาแผนที่อะไรสักอย่าง ทำพิธีของมันนั่นแหละ
กูก็ไม่รู้หรอกว่าตาลุงแกทำพิธีที่ไหนอะ กูจะต้องมาสืบที่นี่ให้ได้
ตัวที่ปอบตัวที่นี่มันก็ออกไปไม่ได้เหมือนกู
หางเอาอย่างนี้ไหม เดี๋ยวพรุ่งนี้ ถ้าตาลุงเขาไม่อยู่ เดี๋ยวกูจะย่องมาช่วยมึงเอาไหม กูจะเอาสร้อยของหญิงเพชรมาหามึงแล้วก็เอาน้ำมนต์ที่ หญิงเพชรมีอ่ะมาให้มึงดื่มแล้วก็มึงลองอาบดีไหมหญิงดีไหมหาง เพื่อมึงจะออกไปจากที่นี่ได้กลับไปหาพ่อกับแม่มึง
ถ้าดื่มก็พอ มันอาบคงไม่หายหรอกมั้ง
อาบดีขึ้น
ถ้าดื่ม
เดี๋ยวกูจะเอาน้ำมาขวดหนึ่งผสมให้มึงในบ่อนั้นแล้วก็มึงอาบเลย
ได้
มึงลองดู ไม่ลองมึงจะรู้ได้ไง มึงกินด้วย แต่ปอบตัวนั้นสิมึงคิดอยากจะช่วยมันหรือเปล่า
กูก็อยากให้มันไปเป็นสหายกู แต่มันทำตัวให้กูเจ็บเหมือนกัน
มันเองก็จำเป็นที่จะต้องทำ
งั้นก็ช่วยมันเถอะ เดี๋ยวกูจะพามันไปเป็นสหายกู
ช่วยมันออกไปจากที่นี่ใช่ไหม
ไปเป็นลูกศิษย์กู
แล้วมึงจะไปอยู่ไหนอ่ะ
ก็บ้านกูไง
มึงจะเอามันไปด้วยใช่ไหม
ไม่ห่วงหรอก
คือมันก็โดนแบบมึงเลย
มันก็ทรมานแบบกูนี่แหละ แต่มันไม่ชอบทำอะไรใส่กูชอบเอาเรื่องไปบอกเป็นตะลุงกูต้องเคลียร์มันแบบนี้แหละ
อ๋อชอบเอาเรื่องไปบอกตาลุงวันแสดงว่าวันนั้นที่เราคุยกันนี่คือตาลุงรู้หมดเลย ทุกอย่าง
ทุกอย่าง เรื่องการวางแผนว่าจะเอาไงมันไม่บอกตะลุงหมดบอก
มึงก็ไม่น่าเป็นคนแบบนี้ได้เลย เนเนเก้จ้าเนเก้ยาพันยตะกีบา ชูกี้นี่นมาเลยตะกีว่านาก็ ฮะ บ้าคาลนาบามันบอกว่าไม่เกี่ยวอะไรกับมันเลยมันเองก็ไม่รู้เรื่องหรอก
ไม่เกี่ยวห้าเลย
เดี๋ยวผมจะขอไปดูหน้ามันใกล้ๆนะพี่ๆนะว่ามันเป็นอะไรมากหรือเปล่านะครับผมเองก็สงสารเหมือนกันนะไม่ใช่ไม่สงสารนะครับ อ๋อทุกคนนะ อ๋อมึงฉี่ตุงฉี่แตกเลยเหรอ พี่ๆนะ มันโดนเคี้ยนทั้งวันเลยอ่ะผมให้ดูไม่ได้หรอกนะครับ เดี๋ยวคลิปวิดีโอผมติดแดงอ่ะ แสดงว่าวันนี้มึงก็น่าจะเคี้ยนมันทั้งวันเลยดิ มันฉี่ตุงฉี่แตกดูหน้าตามดิ มันจ้องมองน่ากลัวชิบหาย พี่ๆดูตามัน มันโดนเคี่ยนนะ โหหางมึงก็เอาเรื่องอยู่นะ กูยอมรับเลยไอ้หาง เอางี้มันใกล้มืดแล้ว ถ้ายังไงเดี๋ยววันคืนนี้ถ้าตาลุงทำพิธี มึงสกัดได้สกัดให้กูหน่อยได้ไหม ถ้าไม่ได้ไม่เป็นไร
กูว่าคงยากว่ะ
ถ้ายากก็ไม่เป็นไร เพราะว่าหญิงเพชรเองก็มีของดี กูเองก็มีของดี เพราะว่าตอนนี้ฟ้ามันเริ่มมืดแล้ว กูเองก็ไม่อยากอยู่ที่นี่ เดี๋ยวกูเจอกับตาลุงขึ้นมาแล้วกูจะไม่ปลอดภัย กูไม่รู้ว่าตาลุงแกเนี่ย พาใครมาบ้าง กูเองก็ต้องเซฟชีวิตตัวกูเองเหมือนกันไอ้หาง
รีบกลับเถอะ
เพราะกูมาคนเดียว เดี๋ยวกูจะหาวิธีมาช่วยมึงกลับไปปอบตัวนี้ มึงบอกว่ามึงจะเอามันไปเป็นสมุนใช่ไหม เดี๋ยวพรุ่งนี้กูจะเอาน้ำมนต์ที่กูมีมาเทในบ่อแล้วก็พวกมึงอาบแล้วก็กินกัน ดีไหม
ได้
เดี๋ยวกูจะบอกกับมันแค่วันนี้จะแก้ตู้นะวะ เน่าก็ แค่วันนี้จะแก้ตู้นะ วีก็ เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะช่วยมันนะ เดี๋ยวตอนนี้ผมขออนุญาตเดินทางกลับก่อนทุกคนนะ เพราะว่าผมรู้สึกมันใกล้มืดแล้วนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่นะพี่ๆ พรุ่งนี้ผมจะมาช่วยมันอีกครั้งหนึ่งนะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ ค่อนข้างที่มันจะเริ่มมืดละ เดี๋ยวมันจะไม่เป็นผลดีต่อผม มันจะอันตรายนะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าพี่